สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะของวันที่ 25 นะคะ พี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางตัวใหม่ของวันที่ 28 นะคะ ซึ่งวันที่ 25 แอดให้เด่นที่ 6 กับ 3 ไปนะคะ เด่นที่ 6 กับ 3 ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 055803 นะคะ 05 มาในตารางนะคะ พี่ๆจ๋า 05 มาในตารางแล้วก็ชุดกันนะคะ อันนี้ก็คือล่างของ 6 ตัวเนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ 5 ตัว บางที่ 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัวนะคะ แอดสรุปทั้ง 6 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะคะ พี่ๆจ๋า ล่างของ 4 ตัวก็คือ 58 58 แอดหลุดไปนะคะ ส่วนบนนะคะ 803 เด่นที่ 3 มาแต่ 03 แอดคิดว่ามาแล้วแอดเลยตัดนะคะ พี่ๆจ๋าก็มาเฉพาะตาราง แอดตัดออกแอดเลยมาใส่แค่ 32 35 36 37 นะคะ ถ้าใครนำ วิ่งรูที่ 3 เนาะแล้วก็ตารางแอดนะคะ ก็จะได้ 03 มาทั้ง 03 05 นะคะ ในตาราง ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะส่วนงวดที่แล้วแนวทางเลขธูปเราปังเช่นกันให้ไป 703 ออก 803 นะคะ แต่ว่าได้แค่ 2 ตัวเนาะ3 ตัวพลาดไปนะคะรอลุ้นกันของ พรุ่งนี้แล้วกันนะคะรอลุ้นกันของวันที่ 28 แล้วกันนะคะ ก็ขอให้มาอีกเนาะขอให้ตาไข่ให้อีกนะคะ แนวทางเลขธูปปังทุกวันเลยนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ ยอดการดูเยอะมากแต่การกดไลค์มีนิดเดียวนะคะพี่ๆจ๋าอย่ามาจอบอย่างเดียวเด้อกดไลค์ให้น้ำแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะพี่ๆจ๋า อยากได้แนวทางก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ กว่าจะได้แนวทางออกมาแต่ละชุดแต่ละคู่นะคะ มาดูแป๊บเดียวมาดูแป๊บเดียวก็ได้แล้วไม่ต้องใช้สมองคิดมากเหมือนแอดนะคะ มาตามต่อกันนะคะ ตามต่อกันที่ ชุดที่เป็นตารางนี้นะคะ สำหรับชุดนี้ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ก็จะมี 4 8 6 นะคะ 6 หรือ 9 นะคะ 2 3 5 นะคะสำหรับเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่8เด่นไปที่8แล้วก็3นะคะเด่นไปที่8แล้วก็3 8มีตัวไหนกันบ้างมาดูกันสำหรับ8นะคะแอดมี82 84 85 86นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบตามที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะส่วน3พี่น้อง3จะมาอีกไหมจะมา3หรือมา4เนาะทีนี้เนาะ อ่ะ3แล้วกันนะคะมาแล้วมาอีกได้เหมือนกัน3 1 3 5 3 6 3 8นะคะ ทีนี้ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดมี46 54นะคะ26เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็42นะคะพี่ๆจ๋าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะมาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับในรอบนี้ สำหรับตัวที่แอดเน้น เด่นที่8นะคะเด่นที่8แอดเน้นไปที่86นะคะ เดี๋ยวนะ86 84ส่วน3แอดเน้นไปที่36 38นะคะชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าชุดกันแอดเน้นไปที่46แล้วก็26นะถ้าไม่ชอบ2ถ้าไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9แล้วกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึง จดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ